เห็นไหม
หมดแดงทุกรังหมดแดงเลยแต่ว่าจ้า
บอนสีก็มีนะคะแต่ว่าไม่รู้จักค่ะว่ามันชื่ออะไร ใครรู้บอกด้วยเออน้องหอพักบอกบอกแม่ด้วยนะอันนี้ว่าอะไรนะหอพักบอกแม่ด้วยนะว่ามันเป็นบอนอะไรสวยจังเลยอ่ะใบมันขยุกขยิกขยุกขยิกเหมือนกับลูกไม้เลยอ่ะนะ แต่แม่ไม่รู้นะ
เออนั่นนั่นตึงจริงมันอยู่ตรงไหนแกต่างจริงไงนั้น
มีอยู่ต้นเดียว นี่เห็นไหม
เอ็นมาตรงนั้น
บอนสีก็มีนะคะอันนี้ที่บ้านนะคะต้นไม้สวยๆ
ตรงนี้มันเล่นไงแต่เราไม่สู้มัน อันน่ะจริงที่กูมานี่อันแต่ยัง
เห็นไหม
ไม่ปล่อยไปเรียกแกกำลังทำสมาธิอยู่
จักว่าชอบจักว่าว่าทำไม
เสียงในฟิล์มนะคะทุกคนฟังไป
อันน่ะจริงมันเลยเอ็นอยู่นี่เดียวนี่มัน
กำลังขอยค่ะตอนนี้กำลังขอยตอค่ะ นี่ มาล้อหาผักกินกับขนมจีนอันนี้ยอดจิก นะยอดมันแต่อ่อนอย่างนี้มันจะฝาดนะจะไม่อร่อย ต้องมายอดมันปู นี่ ใบมันปู กินกับขนมจีนค่ะทุกคนอร่อย นี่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 เห็นไหม นี่เห็นไหม
สวัสดีครับ
หวัดดีครับหวัดดีครับหลานหวัดดีค่ะทุกคนแต่ว่ากำลังถ่ายคลิปก็เลยไม่หันหน้าไปมองเลยนะเนี่ยเห็นไหมอ่ะ ยอดมันปูยอดมันปูมากินกับข้าวเลยไปไหนกันล่ะ ไปไหนกันล่ะ เอ๊ะสรุปแล้วเราเดินอยู่ตั้งนานแล้วเราก็ยังไม่ได้นะ ชาตอเนี่ย
นี่ยืนตรงนี้
อ่ะดูดูสองเท่า <laughs> ดูสองเท่า
ได้
<laughs> ได้
อันน่ะ
รูปช่วงก็ไอ้ตาที่ลงกันเรามันไม่สอบต่างเพตึงเราจอบค่าเล็กๆ
อันน่ะแกต่างยิงเต้า
อืม
ลงใบอย่ามาค่าแบบว่าค่าค่า
บิดกลุกเลี้ยวนะ
นี่
อืม ใกล้ชิด
อ่ะลุ้นกันทุกคนว่ามันจะได้กินไหมไอ้สตอเบาๆเนี่ยไม่ได้กินหรอก
แลไม่เห็น
แลไม่เห็นสงสัยไม่ได้กิน นี่อ่ะอ่ะอ่ะนี่ นี่ดู เห็นไหม ต้องหาวิธีเอาจนได้ดูคอยดูนะ อ้ายดอกต้นไม้ไปนี่
เนี่ย มันเละไม่เอ็นมันวะ
อืม
นี่ตะก็มีไม้ก้อนก็ลงมาได้เลย
อืม
เติบ
มันต้องไปข้อข้างนูนไหมล่ะ
ดังนู้นเลยนี่ก็เป็น
เอาเหรอ มันเตียเหรอ ถ้าได้กินต่อเบากันกับนุ่มจีนกินร้อยเลย ว้ายตอน ต้นไม้ ต้นไม้ <laughs> อ้ายยายอัด <laughs> ยายยายยายจะเอาให้ได้นี่ดูมันสูงขนาดนี้นะยายจะเอาให้ได้ ต่อเบาสตอเบา ความพยายามความพยายามมีมากเดี๋ยวเรามาคอยดูนะว่าจะล่วงไหม <laughs> เรามาลุ้นว่าจะล่วงไหม <laughs> วันนี้รีแลกซ์นะคะมามาบ้านค่ะไม่ได้ทำเกี่ยวกับงานผ้าเด้อวันนี้มาเที่ยวบ้านพี่มณฑานะคะที่นคร ตอนนี้ทำขนมจีนกินค่ะมาถึงหิวมากอยากกินขนมจีน ก็เลยมีมีผักผักเราไม่ต้องซื้อเนี่ยตะกี้อันนี้ไปเก็บมาแล้วนะคะมันปูตอนนี้กำลังจะเอาสตอเบา ตอเบาตอเบาตอเบาไปกินกับขนมจีนอร่อยอร่อยแต่ว่าจะมีผลไหมคอยคอยคอย คอยค่ะคอยค่ะ อ่ะ เรากระต่ายคลิปเพอไป ต่อเบาเก๋ ต่อสตอค่ะสตอบ้านเรา เอา เห็นไหม นี่ วันนี้เราทำขนมจีนกินกันเด้อแต่เรากำลังหาสตอค่ะ
อ๋อมึงบอกแต่เนี่ยตรงนี้มึงซึ่งเนี่ย
อันนี้เขาเรียกว่าสตอเบาเบา เปล่าเนี่ยสตอเนี่ยสตอเนี่ยสตอเบาๆเนี่ย ไม่รู้เฮยเล่าเด้ไม่ ในที่สุดนะไอ้ไม่เราก็ได้นะคะสตอเบามากินกับขนมจีนจนได้ โอ้ย กว่าจะได้แม่เจ้าพระคุณเอ้ยนี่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 ไม่แก่อีกโอ้อ่อนอ่อนก็ได้อยู่
หัวใจแก่ดีนี่ ก็ได้
นี่ได้อยู่อันเบอร์เลยเห็นปะล่ะ โน่นอันที่มันแก่จัดๆมันอยู่ข้างบนแต่ว่าอันสูงสุดโน่นแต่ว่าเราเอาไม่ถึงอะเพราะว่าเราเกิดมา
มันแก่ไม่ดี
มันแก่ไม่ดีครับถ้าแก่ไม่ดีก็ได้สตอแล้วเราก็มาเด็ดพริกด้วยนะทุกคน เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะนี่ได้สตอแล้วก็มาเด็ดพริกด้วยนี่พริกพริกปลูกไว้ข้างบ้านอันนี้นะไปกินกับขนมจีนด้วยนะคะคือ คือเวลากินขนมจีนก็มีแบบพริกสดนะพริกสด พริกสดเข้าไปกินด้วยแหนมด้วยอือมันมันปลูกมันปลูกเองไง เห็นไหมน่ากินมากๆสดๆแค่นี้ก็โอ้โหเผ็ด ปรำเปลือกแล้วค่ะไปไปไปกินขนมจีนกัน นี่ผักกินกับขนมจีน
ห้าพันสอง
อ่ะ
แม่พูดได้ เอาใหม่แม่อัดใหม่ กดปิดอัดใหม่
เออ นี่ไง เก็บผักเสร็จแล้วก็มากินขนมจีนไง เนี่ย
อ๋อ
ตอเบาเนี่ย เอาอย่างนี้เลยนะเนี่ย
เอาอะไรเอาจ้ะ
ยกกันมาทั้งพวงเนี่ยแหละ
ไม่มี
มา
อืม
อร่อยมาก นี่ มีเม็ด
โอไปรับไม่ได้ก็ใจไหมอ่ะ
ไปราดไม่ได้ เออนี่ อร่อยมาก นี่ด้วย
ฮะ
มีสองตอ มีตอนี้อ่ะมีตอนี้ อันนี้เขาเรียกตอเบาๆอันนี้เรียกตอหนักๆฮะ
ผักหลังสวน กล้องจับแทบไม่ทันแล้ว
ผักในสวน ตะกี้ไปเดินเก็บมาน่ะแหละที่สอยมา แล้วก็มีนี่ ยอดมันปูหน้าบ้านไปเก็บมา แล้วก็มี อันนี้อะไรเนาะเขาเรียกเนี่ยยกมาตั้งกระพาเลยเนี่ย อืมเขาเรียกใบ พาโหม จริงๆอะตัวเนี้ยไว้ทำยำอร่อย ไว้หั่นเป็นชิ้นๆเล็กๆทำข้าวยำอร่อยมากๆมากินมากินมา
อยากกินคั่วกลิ้งหมู
ครัวบ้านทุ่ง นี่ในครัวบ้านทุ่งมันถึงก็อืมอยากมากอยากตั้งแต่อยู่บนเครื่องมานะทุกคน แล้วก็ต้องเติมด้วย หน่อไม้ หน่อไม้ลวกกะทิ อร่อยมากๆกินไหม
ความเอกตะดอคือธรรมชาติ
กินเป็นกะละมัง ไม่ได้กินเป็นจานนะ กินเป็นกะละมังคน หัวเราะใหญ่เลย หลานหลานเหลนมาให้กำลังใจ หัวเราะล่าล่า
เหลนเลยเหรอ
เหลนแล้วเนี่ย
หลานไหมเหรอ
มันหลานไหน
หลานได้ไง
ก็พี่พี่หนึ่งอ่ะหลานแม่ พี่หนึ่งอ่ะหลานแม่ แล้วนี่ลูกพี่หนึ่งเขาเรียก เหลนไหมลูก
เขาหลานแม่เขาหลานแม่ในแง่ว่า เขาเป็นลูกของ ป้า
เออ นี่เป็นเหลนแล้วไง
เหลนต้องเป็นของย่า
แล้วจะเรียกอะไร
ไอ้เหลนต้องเป็นของทวด
เหมือนกัน เออสรุปแล้วไม่รู้ค่ะกินดีกว่า
ถามสิให้คนตอบเลย
อืม
ลูก ของลูก
มะม่วงซอยอร่อยมาก
ของ พี่แม่ ต้องเรียกอะไร
หมดเอ็มอืมอร่อยมากคน ไปก่อนไปก่อนอร่อยมากๆแล้วพบกันใหม่เด้อ